สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส เครื่องปรับอากาศ Central Air แจ้งเรื่องผ่านเพจบ้านอาสาเรื่องนี้นะครับไปติดตามหลักสูตร Active Learning ในพื้นที่ภาคกลางกันครับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท.ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาจัดกิจกรรมอบรมสัมมนาครูและบุคลากรทางการศึกษาในพื้นที่ภาคกลางที่จังหวัดสระบุรีนะครับในหลักสูตร Active Learning โดยผ่านกระบวนการคิดเชิงระบบแบบ G-Path ไฟว์ Step ดอกเตอร์วิภาสายรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่งยอมรับนะครับว่าหลักสูตรนี้มีส่วนสำคัญในการพัฒนานักเรียนโดยปีที่ผ่านมาโรงเรียนที่นำหลักสูตรไปใช้ผลคะแนน โอเน็ต ของนักเรียนในทุกกลุ่มสาระหลายโรงเรียนทำได้คะแนนร้อยคะแนนเต็มและช่วยพัฒนากลุ่มเด็กด้อยโอกาสหรือเด็กบกพร่องทางการเรียนรู้อีกด้วย
ยอมรับว่ากระบวนการ Active Learning เนี่ยมีส่วนสำคัญในการที่จะพัฒนาลูกๆนักเรียน โดยการผ่านหลักสูตร หลักสูตรที่ใช้เป็นหลักสูตรบูรณาการในกิจกรรมการเรียนรู้ทุกขั้นตอนนะคะ และก็ที่สำคัญก็คือบูรณาการกับเรื่องของ ซอฟต์พาวเวอร์ของท้องถิ่น แต่ละบริบทของโรงเรียนที่มีความแตกต่างกัน ซึ่งหลักสูตรบูรณาการเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นจากการที่ ทางโรงเรียนเนี่ยต้องค้นหาตัวเองให้เจอก่อนว่าเขามีจุดเด่นอะไร และก็ลูกๆนักเรียนเนี่ยมีจุดเด่นอะไร เพื่อที่จะต่อยอด
ด้านดร.ศักดิ์สินโรจน์สลันรมกรรมการปฏิรูปประเทศไทยด้านการศึกษาบอกนะครับว่าการจัดการเรียนรู้รูปแบบ Active Learning ที่มีสิ่งกังวลก็คือโรงเรียนหลายแห่งคิดว่าเป็นการให้เด็กได้คิดได้ทำเท่านั้นแต่จริงๆแล้วต้องทำให้ผู้เรียนสร้างความรู้ในทุกมิติยกกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบควบคู่กันไปด้วยหรือที่เรียกว่า G-Path ไฟว์ Step ซึ่งจะผ่านกระบวนการคิดที่เป็นเหตุเป็นผลและกลั่นกรองข้อมูลเป็นองค์ความรู้แล้วทำให้เกิดการเป็นนวัตกรรมได้ด้วยนะครับจากการแก้ไขปัญหานี้ได้จะสามารถพลิกโฉมการศึกษาของประเทศได้อย่างแน่นอนสำหรับกิจกรรมอบรมในครั้งนี้นะครับเป็นการลงพื้นที่ของสพท.และมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาในพื้นที่ภาคกลางครั้งสุดท้ายและจะมีการลงพื้นที่อบรมหลักสูตรเพื่อต่อยอดความสำเร็จในภาคอื่นๆต่อไปครับ